สวัสดีค่ะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้มีรถ แอล สามสอง เอส พี นะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยนะคะ เข้ามาใหม่นะคะ ตัวนี้ราคาคุ้มๆเลยนะคะ อุปกรณ์ สองชิ้น สามแสนห้าหมื่นห้าพัน ค่ะ รถจดทะเบียนพฤศจิกายน หกสาม นะคะ รถใหม่มากนะคะ ราคาคุ้มๆเพียง สามแสนห้าหมื่นห้าพัน เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันเลยนะคะ รถตัวนี้ทำงานปกติทุกระบบนะคะ แน่นทุกจุด ทำงานปกติทุกระบบ สีเดิมทั้งคันค่ะ เริ่มจากชั่วโมงนะคะ ชั่วโมงการทำงาน เจ็ดร้อยสี่สิบแปด ค่ะ ตัวนี้นะคะ เจ็ดร้อยสี่สิบแปด สีสันห้องโดยสารเดิมๆสวยๆเลยนะคะ ไม่เคยแกะไม่เคยรื้อค่ะ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี ยางสวยนะคะ ยางสวยยางเต็มทั้งสี่เส้นเลยนะคะ คู่ตัวรถนะคะ โอตานิ มาร์คเครื่องนะคะ ยังสวยๆยังอยู่ครบ สีแป๊บนะคะ สวยๆเลย สามแสนห้าหมื่นห้าพัน ค่ะ ราคาคุ้มมากค่ะ เป็นรถรุ่นใหม่เลยนะคะ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี ใบดันหน้าสีเดิมยังเหลืออยู่นะคะ สีสวยเต็มๆเลยค่ะ แน่นทุกจุดปกติทุกระบบนะคะ คันนี้เดี๋ยวเรามาดู สีของหัวน็อตนะคะ สามสองหนึ่งแปด เอส พี สภาพสวย ราคาก็คุ้มๆค่ะ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน แน่นทุกจุดปกติทุกระบบนะคะ สีคอท่อนะคะ สีหัวน็อตนะคะ คัดเดิมเดิมทุกจุดค่ะ สีเดิมด้วย สวย ยางสีเส้นคู่ตัวเลยนะคะ โอตานิ น็อตยังอยู่จุดเดิมนะคะ ท้ายสวยๆเลยนะคะ ท้ายสวยๆเดิมๆนะคะ ไม่เคยแกะนะคะ สวยๆเลย แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ Synchro Shuttle นะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี ตัวนี้จะเป็น สามสูบนะคะ เครื่องสามสูบ เครื่องสามสูบ หนึ่งแปดสองห้า ซีซี รถคันนี้จดทะเบียนเดือนพฤศจิกายนปี หกสาม ค่ะ ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันแล้วก็ผานพวนนะคะ ผานพวนก็เป็นผานพวนตรงรุ่นนะคะ ดี เอช สองสองห้า ซี Heavy นี่เลย ถ่ายให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ ผานพรวนตรงรุ่น สวยๆใบสวยค่ะ สีเดิมใบสวยพร้อมที่จะใช้งานเลยนะคะ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี สภาพสวยๆโดนๆเรามาขายให้ในราคาคุ้มๆเพียง สามแสนห้าหมื่นห้าพัน นะคะ ราคานี้นานๆทีนะคะ พร้อมกับสภาพสวยๆเครื่องแน่นๆแบบนี้เดี๋ยวเรามาลองมาลองฟังเสียงเครื่องนะคะ ตัวนี้เป็นรถสวยเดิมนะคะ ถ่ายจากมือถือนะคะภาพอาจจะไม่คมชัดเท่าไหร่นะคะแต่ตัวจริงก็สวยมากเลยนะคะรถคันนี้ ระบบไฟปกตินะคะระบบไฟระบบแตร แน่นทุกจุดปกติทุกระบบนะคะรถคันนี้ค่ะ นี่เลยการขึ้นลงนะคะ ไฮดรอลิกเร็วนะคะ ขึ้นลงเร็วเลยนะคะ ไม่เคยแกะไม่เคยรื้อค่ะลูกค้าที่มองหารถสวยๆเดิมๆนะคะแนะนำคันนี้เลยกับราคาคุ้มๆเพียง สามแสนห้าหมื่นห้าพัน นะคะ รถร้านเราขายเฉพาะเงินสดแล้วก็ลูกค้าที่ยื่นกู้ธกสนะคะหากสนใจก็เข้ามาดูรถตัวจริงได้หรือลูกค้าออนไลน์จะตัดสินใจสั่งซื้อเลยก็ได้นะคะราคาคุ้มมากค่ะ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน นะคะ เดี๋ยวเราจะขับเดินหน้าถอยหลังให้ดูนะคะแต่ปกติทุกระบบค่ะรถคันนี้ ทำงานปกติทุกระบบแน่นทุกจุดปกติทุกระบบค่ะ สามแสนห้าหมื่นห้าพันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเปิดเครื่องกันหน่อยนะคะ ขอดูเครื่องข้างในหน่อยค่ะ อันนี้ถ่ายสดๆจากโทรศัพท์มือถือนะคะ ไม่ได้ตัดต่อเลยนะคะคลิปนี้ลงให้ดู มันแบบเห็นๆเลยนะคะ เครื่องมันเครื่องเดิมนะคะไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะคะเครื่องสวยมากเลยนะคะ เปิดหม้อน้ำดูนะคะน้ำไม่ดันนะคะลูกค้าออนไลน์จองมาได้เลย สั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะคะรถคันนี้ สวยเดิมค่ะ เครื่องสวยค่ะยัง mark เดิมยังอยู่นะคะ mark เดิมยังอยู่เลยอันนี้ ภายในห้องเครื่องประมาณนี้นะคะไม่เคยแกะไม่เคยรื้อค่ะลูกค้า สวยๆเลยค่ะ รถคันนี้สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสวยมากค่ะแล้วก็ราคานี่คุ้มมากเพียง สามแสนห้าหมื่นห้าพัน เดี๋ยวดูตรง ตรงเครื่องให้หน่อยค่ะ นี่นะคะข้างในนะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ สามแสนห้าหมื่นห้าพันนะคะสีคันล่างถ้าลูกค้าอยากทำร้านเราทำให้ได้นะคะ ตัวนี้เราจะขายความเดิมของรถก่อนนะคะ เดิมๆสวยๆ สภาพแบบนี้ราคาโดนๆ ราคาถูกๆแบบนี้ นานๆทีจัดให้นะคะ สามแสนห้าหมื่นห้าพันนะคะ ร้านเราตั้งอยู่บ้านนาเชือกตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด สอง สี่ เจ็ด เก้า นะคะ สนใจก็เข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ